สูงสูง ทำป่นจ้าพี่น้อง ป่นปลาค้อพี่น้อง ป่น ป่นจ้ะป่น เรียบร้อยจ้าป่นปลาค้อป่นป่น ป่นปลา หม้อ <laughs> แนวกินจ้า กินปลาจ้าพี่น้องทอดปลา เผาปลาเคาะ ป่นพร้อมทอดปลาพร้อมอาหารบ้านๆพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยจ้าอาหารเช้ามาจ้ากินของกันจ้า สวัสดีค่ะ เจลาบแซ่บต้มนัวนะจ้ากินหอมกันจ้า ป่นมามาส้มผัก ผักไส้ถั่วฝักยาว ปลาทอดจ้ามาเด้อจ้ามากินของกัน ส้มผักแป้น กับป่นถือกันครับพี่น้อง ผักไส้จ้ะ อืมครับขม ขมอำลำ ผักไส้งามค่ะพี่น้อง ป่น ป่นกับส้มผักถือกันจ้าพี่น้องผักแป้น